สุดอาลัยเหมือนแขลูกเมืองกาญจน์เสียชีวิตนานแล้ว เหมือนแขลูกเมืองกาญจน์คือชื่อนักร้องที่เป็นศิษย์ราชาเพลงลูกทุ่งครูสุรพล สมบัติเจริญ บทเพลงที่เธอบันทึกเสียงไว้ก็มีเพลงอยากเสี่ยงรักไปซิต้องไปและพี่อยู่ที่ไหนเมื่อคืนนี้เป็นต้น
พี่อยู่ที่ไหนเมื่อคืนนี้ จวบจนป่านนี้น้องยังไม่ เห็น หรือพี่มัวยุ่งอยู่กับงานหรือว่าพี่นั้นติดอยู่เวรน้องจึงไม่เห็นพี่กลับมาบ้าน
หนังสือรวมประวัติศิษย์ราชาเพลงลูกทุ่งครูสุรพล สมบัติเจริญฉบับสมบูรณ์รวบรวมจัดทำโดยพนมไพรลูกเพชรเรียบเรียงโดยอนุกูลหยดย้อยได้บันทึกประวัติของเหมือนแขลูกเมืองกาญจน์ไว้ดังนี้เหมือนแขลูกเมืองกาญจน์มีชื่อจริงว่าแจ่มคอมนันเกิดเมื่อปี 2489 เข้ามาในวงดนตรีคณะครูสุรพล สมบัติเจริญเมื่อปี 2509 รุ่นเดียวกันกับกุหลาบดำหนามคมแสงจันทร์ดาวลอยโดยครูสุรพล สมบัติเจริญตั้งชื่อนักร้องให้เธอว่าเหมือนแขลูกเมืองกาญจน์จากนั้นครูสุรพลก็ได้แต่งเพลงให้เธอขับร้องเพลงแรกชื่อเพลงอย่าหลอกฉันเลยซึ่งเพลงนี้ในเวลาต่อมากุหลาบดำหนามคมได้นำมาบันทึกเสียง
ฉันรู้มานานว่าคุณต้องการฉันเพียงวางเล่น ฉันรู้มานานว่าคุณนั้นเป็นคนที่หลอกลวง ฉันรู้มานาน ว่าฉัน คงน้ำตาลวง ฉันรู้มานานว่าคุณวางบ่วงเพื่อลวงหลอกฉัน
จากนั้นครูทองใบรุ่งเรืองก็ได้ประพันธ์เพลงให้เธอร้องแก้กับเพลงเสียวไส้ของครูสุรพล สมบัติเจริญนั่นก็คือเพลงหมั่นไส้อย่างไรก็ดีในวันบันทึกเสียงที่ห้องอัดกมลสุโกศลปรากฏว่าเหมือนแขลูกเมืองกาญจน์ใช้เวลาร้องบันทึกเสียงอยู่นานเท่าไหร่ก็ร้องไม่ติดเพราะเกิดอาการประหม่าเสียงสั่นไปหมดครูสุรพลจึงเรียกให้แสงจันทร์ดาวลอยลองอัดดูบ้างก็ปรากฏว่าแสงจันทร์ดาวลอยก็ร้องไม่ติดเช่นกันครูสุรพลจึงตัดสินใจให้ละอองดาวฝาแฝดผู้พี่ร้องปรากฏว่าละอองดาวร้องอยู่3เที่ยวก็ติดโดยให้เหมือนแขลูกเมืองกาญจน์ไปเป็นลูกคู่แทนในเพลงหมั่นไส้ซึ่งได้ยินกันอยู่บ่อยๆจนมาถึงทุกวันนี้เหมือนแขลูกเมืองกาญจน์เป็นคนมีบุคลิกร่าเริงมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมีแต่คนรักเธอมีผลงานเพลงที่บันทึกเสียงไว้3เพลงเพลงแรกก็คือเพลงอยากเสี่ยงรักประพันธ์โดยพนมไพรลูกเพชรเพลงอื่นๆก็มีเพลงไปซิต้องไป ร้องแก้กับเพลงไปซีต้องไปของแทนนครปฐมและเพลงพี่อยู่ที่ไหนเมื่อคืนนี้
พี่อยู่ที่ไหนเมื่อคืนนี้ จิตใจน้องนี่แสนจะฟุ้งซ่านจวบจนรุ่งสางพี่ยังไม่มาลมหนาวโบกมาน้องยิ่งสะท้านไม่เห็นพี่นั้นกลับมา เมียพี่อยู่กับใครที่ไหนกันเล่า หรือไปเมาเหล้าเสียจนอ่อนเพลีย พี่จะเชื่อช้าแค่ไหน ขอเพียงอย่านอกใจเมียกลับบ้านเราเสียน้องไม่เสียใจ
ในบั้นปลายชีวิตเหมือนแขลูกเมืองกาญจน์ได้แต่งงานและใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวที่บ้านหนองตากยาจังหวัดกาญจนบุรีเหมือนแขลูกเมืองกาญจน์ได้เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลวจากไปในวัย 64 ปีญาติได้ตั้งศพสวดพระอภิธรรมที่บ้านเกิดของเธอโดยศิษย์สุรพลได้เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมในคืนวันที่ 1 เมษายนและมีพิธีฌาปนกิจที่วัดหนองตากยาอำเภอหนองตากยาจังหวัดกาญจนบุรีในวันที่ 3 เมษายน ปี 2553 นี่คืออีกหนึ่งตำนานลูกทุ่งเหมือนแขลูกเมืองกาญจน์ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากหนังสือรวมประวัติศิษย์ราชาเพลงลูกทุ่งครูสุรพล สมบัติเจริญฉบับสมบูรณ์รวบรวมจัดทำโดยพนมไพรลูกเพชรเรียบเรียงโดยคุณอนุกูลหยดย้อยขอบคุณภาพและเพลงประกอบที่มีผู้ลงไว้ขอบคุณมากครับ
พี่อยู่ที่ไหนเมื่อคืนนี้ พี่คงจะหนีไปมีแฟนใหม่ ทิ้งให้น้องนอนกอดหมอนพี่นั้นไปนอนกอดใครเพลินอยู่ที่ไหน จึงไม่ กลับมา